五条，
มาเดี๋ยวขยับเบ็ดดีกว่า
三倍
ไปฮะ สเต็ปพันครับผม สเต็ปพัน
两倍
ของเรายังมีอยู่นะครับผมนะ เอาเรื่องครับผมไปเรื่อยฮะ
五条，
เอ้ย โอ้ยวายช็อตนี้
东园一点红，
วายช็อตนี้มาครับผม โอ้ยเอาเรื่องฮะ ไป800ครับผม
三红，
两倍
二条，
ครับไหล
东园一点红，
ดีจัดบอกเลยไหลดีจัด
东园一点红，五条，
เฮ้ย มาฮะ
二条，
ไปเรื่อยโคตรดีบอกเลย โคตรดีบอกเลยนะฮะโอ้โหมาอีกพันกว่าครับผม ของแท้
二条，
两倍，
二条，
两倍，
จัดไปไหลต่อ
东园一点红，
เฮ้ย
两倍，
ของกำลังจะมาฮะ
两倍，
二条，
มาหน่อยฮะอุ้ยวายมา วายเชื่อไหม
六倍，
โอ้โห
两倍，
มาฮะ
四倍，
อุ้ยวายช็อตนี้
六倍
ไป ต่อ
I love it!
东园一
You guys are
เฮ้ย
点红，
so
10倍
มาฮะโอ้โห
两倍，
โอ้โห
东园一点红，
ไหลไปเฉยฮะ
六倍，两倍，
ไปเลยค่าหมุนครับผม
三红，
四倍，六倍，
อย่างซิ่งครับผม
两倍，
五条，
ไป
四倍，
แล้ว3 หมุนฮะ
二条，
六倍，两倍，
ต้องมาฮะต้องมา ต้องมาฮะผมโอ้ย
四倍，
二条，
六倍，
东园一点红，
โอ้โหมาครับวายอย่างนี้
三红，
บักเข้าไปดิโอ้ย รุย โอ้โหมา ของแท้1,200อ้าวเรื่องฮะ
三筒，
ไปครับผม 1,500สวยๆฮะ ไป
二条，
สวัสดีครับผมสวัสดีฮะ
东园一点红，
ไหลนิ่มๆไหมฮะไหลนิ่มๆไหมไหลดีครับผมตอนนี้ไหลดีมากเลยนะฮะ
东园一点红，
อย่างซิ่งเลยผมบอกเลย
两倍，
全中。
二条，
I love it! You guys are so great!
มาลุยเขาได้เขาโดนนะ 823ครับสบายสบายไป เอาเรื่องแล้วบอกเลย
二条，
นิ่ง นิ่งมากเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเกมฮะ
二条，
ค่อยๆไหลไป
五条，
เกมไหลจริงๆครับผม
东园一点红，
ค่อยไหลไปฮะค่อยๆไหลไป ไหลไป
东园一点红，
五条，
五条，东园一点红，
三筒，
เอ๊ะเลย เอ๊ะเลยพ่อหนุ่ม
五条，
2倍
五条，二条，
2倍
三筒，
2倍
二条，
2倍
东园一点红，
2倍
中原一点红，
2倍，
八万，
2倍，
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 中原一点红，
มา 3倍，
5条，
มาเราพอดีกว่า
八万。
5倍。